สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้พี่อูเกมนะคะ จะมาอ่านมานาประจำวันให้ฟังนะคะ เรายังอยู่ในเดือนพฤษภาคมในวันที่ 30 ค่ะ คือวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราจะพูดกันในหัวข้อ คุ้มค่าหรือว่าคู่ควร พระคัมภีร์ที่ยกมาวิวรณ์บทที่ 5 ข้อ 12 ค่ะ พระเมษโปดกผู้ทรง ถูกปลงพระชนม์แล้วนั้นเป็นผู้ที่ทรงสมควรนะคะ ต่อเลยในเนื้อหานะคะ พูดว่า เฮเลน โรสเวย์แพทย์ชาวอังกฤษซึ่งเป็นมิชชันนารีในคองโก ทวีปแอฟริกา ถูกพวกกบฏจับขังระหว่างกบฏซิมบ้าในปี 1964 เธอทุกข์ทรมานสาหัสจากการทุบตีและทำร้ายหลายวันหลายวันหลังจากนั้น เธอถามตัวเองว่านี่คุ้มแล้วหรือ ขณะที่เธอเริ่มใคร่ครวญสิ่งที่เธอต้องสูญเสียจากการติดตามพระเยซู เธอรู้สึกว่าพระเจ้าตรัสกับเธอในเรื่องนี้ หลายปีต่อมาเธออธิบายกับผู้ที่สัมภาษณ์รายหนึ่งว่า เมื่อเจอช่วงเวลาเลวร้ายระหว่างการกบฏและดูเหมือนว่าสิ่งที่ต้องสูญเสียมีมากเกินไป องค์พระผู้เป็นเจ้าดูเหมือนจะตรัสกับฉันว่าเปลี่ยนคำถามเสีย ไม่ใช่ นี่คุ้มหรือ นี่คุ้มแล้วหรือ แต่เป็นเราสมควรแล้วหรือ เธอสรุปว่าไม่ใช่เธอที่ต้องทนทุกข์มากเท่าไหร่ คำตอบเหมือนเดิมทุกครั้งคือใช่ พระองค์ทรงสมควร โดยพระคุณพระเจ้าที่ทำงานภายในเธอ ท่ามกลางการถูกทดสอบอันสาหัส เฮเลน โรสแวร์ตัดสินใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด ผู้ทรงทนทุกข์จนถึงความตายเพื่อเธอ ทรงสมควรแก่การติดตามไม่ว่าเธอจะต้องเผชิญกับอะไร ถ้อยคำที่เธอบอกว่าพระองค์ทรงสมควร เป็นเสียงที่สะท้อนถึงเสียงร้องของผู้ที่รายล้อมพระบัลลังก์ของพระเยซูในพระธรรมวิวรณ์ ซึ่งร้องเสียงดังว่า พระเมษโปดกผู้ทรงปลงพระชนม์แล้วนั้น เป็นผู้ที่สมควรได้รับฤทธิเดช ทรัพย์สมบัติปัญญาอานุภาพ เกียรติพระสิริ และคำสดุดี บทที่ 5 ข้อ 12 พระผู้ช่วยให้รอดของเราทนทุกข์หลั่งพระโลหิตสิ้นพระชนม์เพื่อเราเพื่อกุ๊กเกมนะคะ ยอมสละพระองค์เองเพื่อให้เรารับชีวิต เพื่อให้กุ๊กเกมและพี่น้องรับชีวิต และความหวังนิรันดร์โดยไม่มีอะไรเสีย โดยไม่เสียอะไร ทั้งสิ้นที่พระองค์ยอมสละนั้นสมควรกับการที่เรามอบถวายทั้งสิ้นของเรา พระองค์ทรงสมควร คำถามเพื่อการใคร่ครวญนะคะ การสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าทุกสถานการณ์ที่คุณเผชิญอย่างไร วันนี้คุณบอกพระองค์อย่างไรว่าพระองค์ทรงสมควร พระเจ้าพระบิดาหรือว่าพระเยซูของเรานะคะ ทรงเป็นพระเจ้าซึ่งลงมาเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะ เพื่อรับความผิดของมนุษย์ทุกคน เพื่อให้ความสัมพันธ์กับมนุษย์และพระองค์กลับคืนดีกัน แล้วก็แนบสนิทเมื่อตายไป เราก็จะได้อยู่บนสวรรค์กับพระองค์นะคะ นี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ยอมเสียสละ แล้วก็ยอมเสียสละพระเกียรติทรัพย์สมบัติ พระองค์ทรงร่ำรวยมากนะคะ บนสวรรค์พระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่ง บนโลกนี้พระองค์ทรงสร้างทุกอย่าง ซึ่งพระองค์ทรงเป็นเจ้าของ แต่พระองค์ลงมาเพื่อไถ่บาปเรานะคะ เพราะว่าพระองค์รักเรามากเลยนะคะ ดังนั้นจึงสมควรนะคะ ที่เราจะมอบถวายทั้งสิ่งทุกสิ่งที่เรามีเพื่อพระองค์นะคะ จริงๆที่ทุกสิ่งที่เรามีก็ไม่ใช่ของเรานะคะ เป็นของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้เราใช้อย่างมีสติปัญญานะคะ เพื่อพระองค์จะได้รับเกียรติ โอเค เรามาอธิษฐานกันค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เขาพูดกันว่า พระองค์ทรงสมควรแก่การนมัสการเสมอ พระเยซูเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้ใช้ชีวิตวันนี้ในการ ทรงสถิตด้วยใจที่ขอบพระคุณ ขอบคุณมากค่ะ